เคยได้ยินไหมครับว่าการพักนานๆ อาจทำให้วิ่งเร็วขึ้นได้ นั่นแหละครับ คือหลักของ Repetition Training หรือ R-Pace เราวิ่งเร็วในช่วงสั้นๆ ประมาณ 200-400 เมตร แต่ตามด้วยการพักที่ยาวพอให้ร่างกายฟื้นตัวเต็มที่ เป้าหมายของมันไม่ใช่แค่การฝึกความเร็ว แต่คือการฝึกฟอร์มที่ดี และประสาทกล้ามเนื้อที่แม่นยำ การฝึกแบบนี้ช่วยให้คุณวิ่งได้เร็วขึ้นโดยไม่เหนื่อยเกินไป จุดเด่น คือทุกครั้งที่คุณเริ่มวิ่งใหม่ ต้องรู้สึกว่าพร้อมเต็มที่และรักษาความเร็วได้เท่ากันทุกรอบ ต่างจาก Interval ที่พักน้อยกว่า Repetition มากทำให้เน้นระบบแอโรบิก แต่ R-Pace เน้นระบบพลังงานแบบไม่ใช้ออกซิเจน และกระตุ้นเส้นใยกล้ามเนื้อแบบเร็ว เสียงเตือน อย่าลืมวอร์มอัพก่อนฝึก R-Pace ทุกครั้ง เพราะการฝึกเข้มข้นแบบนี้ต้องการร่างกายที่พร้อมจริง ๆ และอย่าฝึกเกิน 5%ของระยะวิ่งต่อสัปดาห์ หรือเกิน 20 นาทีต่อ session EP 210 ของ CityTrailTalk จะพาคุณไปรู้ลึกถึงวิธีการใช้ R-Pace ให้ได้ผลจริง ฟังให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าวิ่งเร็วขึ้นไม่จำเป็นต้องวิ่งเยอะขึ้นเสมอไป